เอาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะอยู่ในช่อง Next Gamer นะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะ แต่ว่า part นี้เป็น part ที่ต่อจาก part ที่แล้วนะผมเล่นต่อเลยเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเว้ยมีคนพยายามจะสกุล พยายามจะไล่ฆ่าผมตอนนี้โอ้ชิต ยัง โอ้โหมึงก็ชนกูดีเกิน เดี๋ยวมึงเจอกูได้ดิจะเอากูใช่ไหม Nope. จะเอากูใช่ไหมจะเอากูใช่ไหมหืม เออเอามาล่าสงครามกลางเมืองบ้านเราเราอ่ะฮะ สักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่า เกิดไหนเกิดไหนเกิดนู่นใช่ไหมได้ เกิดตรงไหน Nope. อืมเกิดตรงไหนเกิดตรงไหนหรอเกิดตรงไหนหรอ ก็มาดิครับ ซอยนู้นเหรอ เกิดซอยนู้นเหรอได้ <laughs> คือผมผมจะพยายามเดินเข้าไปหามันด้วยตอนแรกหลังจากปิดคลิปใช่ไหม คือมันก็เปิดออกมาจากโหมดไอ้อันนั้นอะไม่ให้คนอื่นแบบว่าไปทำร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คราวนี้มันก็ยิงผมเว้ย ผมก็เลยแบบอ้าวได้ดี ได้ดีแบบนี้ก็ได้ดี Nope. แบบนี้ก็ได้ดีแบบนี้ก็ได้ดี แบบนี้ก็ได้ดี โดนกูไล่ฆ่าคนเดียวแน่นอนมึงอะ แบบนี้ก็ได้ดี จะเอาเลยครับหรือยังไง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปปั่นๆป่วนๆแล้วแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาออกมาจากมุมตึก ออกมายิงโผล่มา เม็ดเดียว โอ้โห หนีอะครับหนีอะครับโอ้โห ฟอสอะครับน้องๆดูดิน้องๆดูดิครับ มันขี่อ้อมไปไหน โอ้โหมันขี่หนีอะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่เป็นคลิป ที่ยาวอะไรมากนะ แค่แบบไล่ล่าเฉย ดูก่อนตรงไหน ไปฝั่งโน้นโอเค ดูจาก รถเต่าสุดซิ่งของเราซะแล้ว นี่ไง อืม เจอมันแล้วเนี่ยแมป เจอกู อืมโดดโดดข้ามทางรถไฟไป อย่ามาให้พร้อมครับ โอ้โห อย่างแรง นี่ ดูดูดูสเต็ปพี่ซะก่อน ไปไหนดักหน้าได้หมด รับทุงได้ รถกูมาแล้วไอ้สัส นี่เอาไงล่ะฮะ อยู่ไหน มันเกิดฝั่งโน้นนะแต่ผมไม่ยังไม่เห็นตัวมัน นู่นหรือเปล่าวะเจอละ เฮ้ยโดนเหรอโดนเหรอโดนใช่ไหม เจ็บใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ตายตายกูไม่ให้เข้าบังเกอร์อ่ะ จะไม่ให้มันเข้าบังเกอร์อ่ะบอกเลยจะยิงจนกว่ามึงจะเปิดโหมดอันนั้นหนีกูอ่ะ อืม ล้มไป เออเฮ้ยสไนสไนสไน สไนเหรอครับ เล่นตอนไหนเหรอครับเล่นตอนไหนเหรอตอนแรก ไม่มึงเข้าอ่ะกูจะฆ่ามึงเรื่อยๆ เออ ไหนเกิดอยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม เจอตัวมึงแล้ว งั้น มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เอาไงเอาไง มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเดี๋ยวผมลงจากรถก่อน ตัวไหน อ๋อเม็ดเดียว เออมันเกิดวิ่งไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ไป เราจะไม่ให้มันเข้าคลังของมัน ไล่ยิงไล่ชน ข้ามมันเรื่อยๆ นี่ ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอ อืม <laughs> เออกูแค่มึงแต่ตายวนๆอยู่อย่างเงี้ยเหรอ กระสุนกูไม่หมดกูไม่เลิกเหรอ เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วไปไปไป ไปล่ามันต่อไปล่ามันต่อ อืม อย่าฆ่ากูก่อนนะใช่ไหมได้กูล่าไล่ฆ่าชั่วโคตรบอกเลย อ๋อเรียกรถสปอร์ต อืมเรียกรถสปอร์ตมาใช่ไหมนี่รถมึงใช่ไหม รู้แหละเรียกมาแบบนี้ <laughs> ขอละนะ <laughs> ขอโดหน่อยละนะ รถสปอร์ตรถสปอร์ตนี่ ไม่ได้ล็อกด้วย <laughs> เสร็จกูแหละ เนี่ย <laughs> ไม่ได้ล็อกรถแบบนี้ก็เสร็จโจรสิครับ <laughs> จริงๆรถคันนี้ผมก็มีนะแต่ว่า ผมไม่ได้เอาออกมาเล่นนะครับผม โอเคแล้ว <laughs> ไล่ฆ่ามันให้มันหัวร้อนเลยครับ ว่ามันต้องมีดิสออกเซิร์ฟอะเอาจริง อืม อืม สงสาร เออ เอาเอาให้ร้องเอาให้ร้องอ่ะวันนี้บอกเลย ฆ่ากูก่อนดีนักใช่ไหมได้ นี่ก็รถมึงใช่ไหม อ๋ออ๋อ กระเด็นออกจากรถเฉย มันเรียกรถคืนว่ะ ขึ้นได้ไหมเนี่ยยังขึ้นได้อยู่ยังขึ้นได้อยู่ อ๋อมันล็อกรถมันล็อกรถ ล็อกรถอ่ะ <laughs> ล็อกรถล็อกรถ ล็อกรถไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เออ นัดเล็กๆนัดเล็กๆล็อกรถก็ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวตัว <laughs> ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ออกจากเซิร์ฟไปแล้วเอ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ เจอตัวแล้ว เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วจัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตามไปตามไปตามไปได้ได้ดิ <laughs> จะหนีเหรอ ไม่ให้หนีหรอก เออมึงจะจอมล้างจอมผ่านมึงอะบอกเลย ยันลูกบวชอะบอกเลยตรงเนี้ย ล้มไปดิ ล้มไปดิ ยันลูกบวชอะ ร้องหรือยัง ร้องหรือยัง อืม หนีไปไหนก็จะตามไปยิงอะบอกเลย <laughs> วูบ วูบไปดิ กดเข้าโหมดนั้นไม่เป็นละสิหรือยังไง โลวูบไปดิ จะสู้เหรอจะยิงสู้เหรอ อ่ามืด <laughs> โอ้ผมว่าได้ใกล้ได้เวลาพอแล้วแหละแกล้งเขามาเยอะแล้วเหมือนกัน ไหนนะ อีกสักตัวแล้วกันอยู่ตรงไหนนะ เปิดโหมดนั้นหนีไปแล้วครับผม โอเค ฝั่งนั้นเขายอมแพ้แล้วนะก็วันนี้เดี๋ยวขอจบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าชอบคลิปป่วนๆคลิปเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เจอกันครับ